โรมบทที่แปดข้อเจ็ดสอนว่าไม่ทำตามธรรมบัญญัติ คือการอยู่ฝ่ายเนื้อหนังใช่ไหมเออพูดง่ายๆคือโรมบทที่แปดข้อเจ็ดเปาโลกำลังพูดว่าคริสเตียนต้องดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติใช่ไหม ถ้าไม่ดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติแปลว่าอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติบาปใช่ไหมซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ครับถ้ามันหมายถึงอย่างนั้นก็แสดงว่าเปาโลย้อนแย้งกับสิ่งที่ท่านได้สอนในที่อื่นทั้งหมด เช่นหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดถึงข้อเก้าที่บอกว่าธรรมบัญญัติมีไว้สำหรับ คนอธรรมไม่ใช่คนชอบธรรมและผู้เชื่อเป็นคนชอบธรรมรวมทั้ง โรมบทที่ สิบ ข้อสี่ซึ่ง ผมไม่แน่ใจบทบทที่สิบข้อหกมองที่บอกว่า พระคริสต์เป็นจุดจบของธรรมบัญญัติถ้ายังต้องกลับไปที่ธรรมบัญญัติมันจะย้อนแย้งรวมทั้ง ต้นบทที่เจ็ดเนี่ยเปาโลพูดชัดเจนเลยว่า โดยการเป็นขึ้นจากความตายเนี่ยเราได้เป็นขึ้นแล้วก็หลุดพ้นจากการเคยเป็นภรรยาของธรรมบัญญัติมาเป็น มาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ฉะนั้นการกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆแล้วสิ่งที่เปาโลสอนคือการล่วงประเวณีโอเค ฉะนั้นเราจะมาดูกันจากบริบทของพระคัมภีร์เองและให้พระคัมภีร์ตอบพระคัมภีร์ซึ่งเป็นการตอบที่ดี ถ้าพี่น้องสามารถดูได้ถึงแค่นี้ก็ให้เข้าไปดูคำตอบต่อในช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือไปที่หน้าเฟซผมหรือไปดูที่เมนแรก